มหาชนฝ่ายชายด้วยนะครับ เพิ่งรับรางวัลไปนะครับผมคมชัดลึกอวอร์ดที่ผ่านมานะครับก็ดีใจมากขอบคุณทุกคนที่โหวตให้ด้วยแล้วก็วันนี้ก็มาอยู่ที่งาน Marie Claire Shoes First นะครับที่ Present by Central World ในวันนี้นะครับก็ในงานก็จะมีรองเท้านะครับของเซเลบชื่อดังอย่างเช่นพี่แต้วนะครับผมนี่ นะครับผมสวยมาก เมื่อกี้ที่ผมเห็นหันหันตาไปปุ๊บนี่ผมร้องเพลงแทบไม่ได้เลยนะครับผม <laughs> นะฮะก็ นี่แหละครับในงานก็จะมีรองเท้าฝากดูรองเท้าพี่แต้วเบอร์อะไรผมเผื่อผมซื้อไปฝากพี่แต้ววันแบบอะไรเงี้ย นะ ก็นอกจากรองเท้าพี่แต้วจะมีของศิลปินหลายๆคนด้วยนะครับเซเลบทั้งเก้าท่านวันนี้อย่างเมื่อกี้นี่คือรูปพี่บอยตรัยนะครับผมแล้วก็จะมีมีของใครอีกฮะ ดูกันบ้างยัง อ่ะเป็นว่าเซเลบทั้งเก้าท่านแล้วกันนะครับผมก็ไปดูกันได้วันนี้หลายๆคนถามว่างานนี้จะมีรองเท้าขายไหมนะครับมีขายนะครับผมโดยแบรนด์ทอมที่วันนี้มาจัดจำหน่ายในราคาพิเศษเลยแล้วก็นอกจากจะขายมาในราคาพิเศษแล้วทุกท่านเนี่ยได้ทำบุญด้วยเพราะว่าแบรนด์ทอมเนี่ยจะนำรายได้ไปมอบให้กับ มูลนิธิสักอย่างหนึ่งนะครับผมซึ่ง เออเรียกได้ว่าทำบุญนั่นแหละนะครับผมก็เหมือนซื้อรองเท้าไปได้ทำบุญด้วยนะครับวันนี้มีเพลงมาฝากหลายเพลงนะครับไม่หลายเพลงหรอกแต่ว่า เป็นคนที่ ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มีโอกาสมาร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับเพลงต่อไปเพลงนี้ อยากจะขอมอบเพลงนี้ให้กับทุกๆคนนะครับแล้วก็ เป็นเรื่องราวดีๆเป็นความรักที่มีให้กันนะครับยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอครับผม น่าจะร้องตามก็ได้นะครับผมเย่ มา บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ เมื่อครั้งที่แรกเจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมาเท่าไหร่ ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น พี่แต้วช่วยร้องหน่อยใจก็รู้ สบายดี เพื่อเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายก็ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ น่ารักมาก จะนานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉั มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จักว่า รักเธอหมดใจ โอ้ ขอบคุณความน่ารักของทุกๆคนในวันนี้นะครับผม เนี่ยยิ้มหวานมากๆเลย มาต่อ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ เพิ่งได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกทุกนาที ได้มีความหมายที่สมกันพร้อมกันตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ สวัสดีด้านบนด้วยนะครับ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ ต่อจากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอให้ทุกคนมีความรักที่สวยงามเหมือนกับเพลงเพลงนี้นะฮะ แล้วมาร้องท่อนสุดท้ายพร้อมๆกันดังๆว่า ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ โอ้ ต่อจากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบคุณมากครับผม รักทุกคนนะครับ เย้ ปรบมืออีกทีหนึ่งนะครับ